กี่ปีแล้วครับ
ก็ประมาณสิบห้าปีได้แล้วครับนะซึ่งก็เป็นประเพณีที่ทางหลวงพ่อแนบ วัดควรนะได้ดำริ ว่าอยากจะให้มีกิจกรรมอย่างนี้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ของอำเภอเมืองนะในตำบลรัศดาตำบลตลาดใหญ่ตลาดเหนือนะฉะนั้นรถคันนี้จะวิ่งไปทั่ว ในตัวเมืองเพื่อ ให้กับ ผู้สูงอายุที่อยู่ที่บ้านไม่สามารถจะไปวัดได้หรือว่าเขาไม่มีเวลาลูกหลานไปเที่ยวกันหมด นะฉะนั้นเมื่อรถคันนี้ไปถึงหน้าบ้านก็จะมีผู้เฒ่าผู้แก่คุณพ่อคุณแม่เขาออกมา สรงน้ำพระพุทธรูปแล้วก็รับน้ำมนต์จากพระพระสงฆ์บนรถนะ ก็ส่วนหนึ่งก็บางคนอาจจะ ไม่ได้มีโอกาสไปวัดนะในส่วนตรงนั้นนะอันนี้ก็เป็นการดำริของหลวงพ่อแนบ วัดควรวัดวิทิตสังฆาราม โดยลุงคล้าวก็จะทำหน้าที่ตรงนี้นะครับ ไป บนบนตัวเมืองภูเก็ตนะครับฉะนั้นตรงนี้ ก็ขออนุโมทนาบุญ ฉะนั้นก็ถามว่าประเพณีสงกรานต์ มันเป็นประเพณีไทยๆของเราที่ บรรพบุรุษเขา ทำกันมาเป็นการสืบทอด นะเจตนาของรัฐบาลยุคใหม่ด้วยนะถ้าถามว่าสงกรานต์เป็นสิ่งสำคัญ เพื่อเป็นการระลึก ถึงผู้มีพระคุณ นะฉะนั้นวันสงกรานต์เราถามว่า เมื่อเรารดน้ำพระพุทธเจ้าเราระลึกถึงพระพุทธเจ้าแล้ว เรามารดน้ำพระสงฆ์เพื่อเป็นการขอขมาเพราะในหนึ่งปีอ่ะบางครั้งเราอาจจะไปวัดอาจจะนึกตำหนิพระสงฆ์อาจจะคิด ต่อพระพุทธศาสนาอะไรที่มันอาจจะในใจเราอาจจะคิดผิดๆฉะนั้นวันสงกรานต์ เราก็ มารดน้ำพระสงฆ์เพื่อขอขมาตรงนี้นะจากสิ่งที่เราทำผิดในการขอขมาเราก็ว่านะโมสามครั้งแล้วก็มโนกรรมสามวจีกรรมสี่ มโนกรรมสามวจีกรรมสี่นะตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นบทที่การขอขมานะครับอันนี้ก็ ขอบคุณนะท่าน ผู้สื่อข่าวนะ